เสียงเบานะครับเสียงเบาเสียงเบา อีกรอบนะครับอีกรอบ เอิงเอิงเออชาเอิงเอย
เอิงเอิงเออชาเอิงเอย
สวัสดีครับสวัสดี สวัสดีทั้งหญิงชายสวัสดีผู้ชายที่ไม่ใช่ผู้หญิงสวัสดีละผู้หญิงที่ไม่ใช่ผู้ชาย
เฮ้ยเฮ้ย
วันนี้ละกับผมละจะมาช่อย แต่ไม่รู้จะช่อย เรื่องอะไร
เอา เรื่องอะไรเรา
เรื่องอะไรดีอะ
ขอเป็นโรงเรียนแล้วกัน
โรงเรียนนะ
เอาโรงเรียนโรงเรียน
เอาโรงเรียนโรงเรียนโรงเรียนจ่าแล้วกันนะ
โรงเรียนโรงเรียน
วันนี้กับผมละจะมาช่อยพูดกันสักหน่อยละเรื่องโรงเรียนไทย โรงเรียนไทยละโรงเรียนไทย พอดีละเพื่อนขอมาพูดเรื่องโรงเรียนจ่าอากาศก็ได้ โรงเรียนจ่าละช่างหน้าอยู่ผู้กองผู้หมู่ละใจดีจะตาย
ใช่เปล่า ใช่เปล่า
ใจดีใจดีจะตาย
อ๋อใจดีจะตาย
ตอนดึกละช่างมันเพียร ชอบพานักเรียนละออกกำลังกาย ใช่ป่ะครับใช่ป่ะครับใช่ป่ะครับ
ที่นี่ก็โดน
ตอนนอนละมีคนเฝ้าถ้าเราอยากดื่ม มีคนพาไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย คำพูดนี่มีแอลกอฮอล์ไหม
ดื่มน้ำดื่มน้ำมาดื่มน้ำตอนกลางคืนดื่มน้ำต้องขออนุญาตลงมา
โอเคโอเคก็แล้วไป
อ้าวพูดเรื่องกับข้าวนิดนะครับกับข้าวกับข้าว กับข้าวละช่างแสนอร่อยมีทั้งบัวลอยละผัดเผ็ดหอยลาย
ไม่ไล่เหรอวะ
กูรู้จริง ไม่มีหรอกมาคุงมาเขือ ไม่มีหรอกมาคงมาเขือมองเห็นแต่เนื้อใส่ผักหน่อยก็ไม่ได้
เนื้ออะไรอ่ะ
ตอนดึกละมีเฟซให้เล่น ตอนดึกละมีเฟซให้เล่น นอนห้องแอร์เย็นๆละเล่นลงเล่นไลน์ เอชา เอชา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 หน่อยแม่เอ้ย คิดว่าใช่ไหมคิดว่าใช่ไหมโรงเรียนเรา
ได้
ใช่
เดี๋ยว
พี่ว่าใช่ไหมครับโรงเรียนแบบนี้ครับ
เดี๋ยว
ว่า
เดี๋ยวฉันก็ถามแกหน่อยเถอะแกเอามาจากไหนไลน์เนี่ยเอามาจากไหนแก เอามายังไงมันมีให้แกเล่นเหรอ
นอนฝันมานอนฝันมา นอนฝันว่าได้เล่นที่จริงไม่มีครับที่จริงไม่มี เดี๋ยวมาต่อกันอีกสักเรื่องสองเรื่องนะครับผม
เอิงเอิงเออจะเอิงเอย
เอิงเอยชาเอิงเอย
สวัสดีครับ สวัสดี อันตัวผมนี้เคยเป็นนักเรียนใหม่
ว่าตัวดัง
ร่างกายไม่สมบูรณ์แค่ปอดมีฝุ่นกับเป็นโรคไต
เฮ้ย เอาไงมาเนี่ย
เข้ามาได้ไง
เข้ามาได้ไงเนี่ย
มันเพิ่งเป็นมันเพิ่งเป็น
เป็นตอนเข้ามาเหรอ
หน้าตาไม่ค่อยจะดี ก็ หน้าตาไม่ค่อยจะดี สอบมาตั้ง5 ปีกว่าจะเข้าได้
มานะเนาะ
นานนะ ผมอยู่เหล่าต้นหน ผมอยู่เหล่าต้นหนแต่ไม่รู้ใบหนละมันเป็นยังไง
มันเป็นยังไงล่ะ
อยู่มา2 ปียังไม่รู้เลย
พอแล้วพอแล้ว พูดถึงคุณครูที่แผนก พูดถึงคุณครูที่แผนกหน้าตาแปลกๆแต่หล่อใช้ได้
ผมเห็นวันนี้มากัน3 คน ผมเห็นวันนี้มากัน3 คน หน้าตาแต่ละคนอย่างกับพระเอกหนังไทย พี่โดมและคือครูประสาท พี่โดมและคือครูประสาทเวียสกลวัฒน์คือครูเทียนชัย ครูแดงหน้าตาหล่อเหลา ครูแดงหน้าตาหล่อเหลา ตาทางเก่าๆเหมือนเต๋าสมชายเออา
เอ้ยดู
เอชา ชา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 หน่อยแม่เอ้ย
แกช่วยเช็คหน้าเขาหน่อยแกช่วยเช็คหน้าเขาหน่อย
โดนแล้วโดนแล้ว
กลับไปนี้เกียรติจะตกหรือเปล่าวะ
เริ่มไม่โอแล้ว
ลงไปกูโดนแน่เลยเนี่ย
จากที่เราเข้ามานี่แล้วก็เราควรจะพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับที่นี่สักนิดนึง
แกมถ่ายแต่ที่เหี้ยกูหายเหี้ยมือสั่นแต่แกแบกเลย
เรามาที่นี่
ไหนๆก็เที่ยวละ
ไหนๆก็เที่ยวแล้ว
ไหนๆก็เที่ยวละ
ไหนๆก็เที่ยวแล้วเอาสักหน่อยเอาดนตรีมา
สักหน่อยสักหน่อยนะ
วันเลงครับทุกที
เอิงเอิงเออชาเอิงเอ้ย
เอิงเอิงเอยชาเอิงเอย
เอิงเอิงเออชาเอิงเอ้ย
เอ้าเอิงเอิงเอยชาเอิงเอย
ตัวผมจะมาช่อยเรื่องเที่ยวไม่ได้ไปคนเดียวนะจะบอกให้
ไปเที่ยวอ่ะ
ไปเที่ยว
เฮ้ยไม่ใช่เที่ยว
ไม่ใช่ไปเที่ยวไปดูงานดูงาน
แต่งผิดแต่งผิด
ไปให้ภัยให้ภัย
มีรุ่นพี่กับของเพื่อนและเหล่าครูที่เตือนเรื่องระเบียบวินัย
ระเบียบวินัย
มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าถ้าหากเล่าช้าจะเสียเวลาเขาได้ สัปดาห์นี้เรามาดูงานชีวิตแสนหวานเราสบายจะตาย
ยิ่งกว่าอยู่ร้อยยิ่งกว่าอยู่ร้อย
ใช่เหรอ ยังโดนอยู่เลย
วันวันแล้วก็ไปโน่นไปนี่ไปแต่ที่ดีๆมีความสุขมากมาย นั่งรถก็สุดจะเพลินไม่ขาดไม่เกินโทรศัพท์มีใช้
แน่นอนจริงแน่นอนจริง
เมื่อวานแล้วก็เข้าป่า เมื่อวานแล้วก็เข้าป่าวันนี้เขาพามาดูหม้อใบใหญ่
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย หม้อใหญ่ ที่แกว่า หม้อใบใหญ่ที่แกว่าแกหมายถึงนักศึกษาม.อุดรใช่ไหม
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วฉันไปดูหม้อมาบ้านเชียงนะฉันไปดูมาเมื่อเช้าน่ะ
หม้ อที่บ้านเชียง
ดูรู้สึกไงไม่รู้
หม้อที่บ้านเชียงหม้อที่บ้านเชียง
พรุ่งนี้ก็จะไปต่อ พรุ่งนี้ก็จะไปต่อ
นี้ก็จะไปต่อ
ไม่รู้เงินจะพอไปต่อหรือไม่ ของฝากเขาก็ฝากซื้อเยอะ แกไม่ถามหน่อยเลอะฉันมีเงินเท่าไหร่
ถ้าไม่มีแกก็บอกมา ถ้าไม่มีแกก็บอกมาหัวหน้ากองการศึกษาแกคงจะมีให้
เอาแล้วตายแล้ว ตายแล้ว
น่าจะมีนะ
ฉันเปล่านะ
น่าจะมีน่าจะมี
ฉันเปล่านะ แกพูดเองนะ
ถ้าพูดถึงละก็เอาสักหน่อย ขอสัก200-300นะพอจะมีไหม
ยกกันเหรอ
เอายกไปเอายก
ไม่ได้แล้ว เมื่อสักครู่ผมก็แซวไปเยอะ ให้พวกผมกลับเถอะมันจะอันตราย เกรงว่ากลับไปจะโดนกัก งั้นพวกผมขอช้างงักหนีไปให้ไว
เอชา เอชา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 น้อยแน่เอ้ย ครับ ก็ต่อไปยังเหลืออีกการแสดงหนึ่งครับก็ก่อนผมมาครับหัวหน้าแผนกวิชาต้นหนได้ขอมาครับขอ มอบเพลงเพลงหนึ่ง แกบอกว่าขอมอบให้กับ